ครับมีคนมาถามปัญหาเรื่องบัตรเครดิตนะครับกรณีออกบัตรเสริมเนี่ยนะและถูกฟ้อง คนที่เป็นบัตรหลักแล้วก็บัตรเสริมนะครับเป็นจำเลยที่หนึ่งที่สองเนี่ยนะถามว่าตรงนี้เนี่ย บัตรใดที่จะต้องเป็นคนรับผิดชอบนะครับนะผมก็ไปหาฎีกามาเรื่องหนึ่งนะครับ นะอันนี้เป็นฎีกาของปีหกสิบนะครับเขาบอกว่า แม้จำเลยที่สองเนี่ยจะเป็นผู้ลงลายมือชื่อ ในเอกสารเป็นคู่สัญญาแล้วก็มีข้อกำหนด ในข้อหนึ่งระบุว่า นะครับสมาชิกบัตรหลักและสมาชิกบัตรเสริมเนี่ยตามที่ปรากฏ ในใบสมัครจะต้องผูกพันร่วมกัน ในฐานะลูกหนี้ร่วมรับผิดชอบชำระหนี้ค่าสินค้าและบริการอันเกิดจากการใช้บัตรเครดิตทั้งค่าธรรมเนียมต่างๆก็ตามนะครับ แต่เอกสารดังกล่าวนะครับ เอกสารดังกล่าวนั้นเนี่ย ไม่ใช่นิติกรรมประเภทสัญญาที่จำเลยที่สองเนี่ยจะต้องร่วมรับผิดกับจำเลยที่หนึ่งอย่างลูกหนี้ร่วม นะเพราะสัญญาบัตรเครดิตนั้นเนี่ยสามารถแยกการใช้จ่ายได้ระหว่างบัตรหลัก นะครับคือบัตรเครดิตของจำเลยที่หนึ่งนะกับบัตรเสริมนะครับหรือบัตรเครดิตเสริมที่ที่โจทก์เนี่ยออกให้จำเลยที่สองนะครับนอกจากนี้นะครับเอกสาร ก็ไม่ใช่สัญญาค้ำประกันนะครับ ที่จะผูกพันจำเลยที่สองในฐานะ อันที่จะเป็น ผู้ร่วมรับผิดกับจำเลยที่หนึ่งอย่างลูกหนี้ร่วมนะครับ โดยเห็นได้ว่า โดยเห็นได้ชัดว่าการทำบัตรเครดิตหลักและก็บัตรเครดิตเสริมนั้น นะ โจทก์มุ่งหมายให้ผู้ใช้บัตรเครดิต หลักซึ่งเป็นผู้ที่น่าเชื่อถือกว่าผู้ใช้บัตรเครดิตเสริมเป็นลูกหนี้หลัก นะ ทั้งนี้นะครับตามประกาศแห่งธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเรื่องการกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและก็เงื่อนไขในการประกอบธุรกิจ บัตรเครดิตนะครับสำหรับ ผู้ประกอบธุรกิจบัตรเครดิตเนี่ยลงวันที่เก้ากรกฎาคมสองห้าห้าสองเนี่ย ระบุชัด ให้ผู้ถือบัตรหลักจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบชำระหนี้อันเกิดจากบัตรเสริมทั้งหมด ดังนั้นนะครับ ข้อกำหนดเกี่ยวกับความรับผิดของจำเลยที่หนึ่งซึ่งเป็นผู้ถือบัตรเครดิตบัตรหลักต้องมีมากกว่าจำเลยที่สอง นะครับซึ่งเป็นผู้ถือบัตรเครดิตบัตรเสริมนะครับจะ โจทก์จะต้องพิจารณาดูจากเครดิตหรือความน่าเชื่อถือเกี่ยวกับการชำระหนี้จากผู้ถือบัตรหลักคือจำเลยที่หนึ่ง นะและโจทก์จึง อนุญาตในการออกบัตรเครดิตบัตรเสริมให้แก่จำเลยที่สอง โดยลักษณะของสัญญาที่โจทก์ นะครับ กำกับ ทำกับเจ้าจำเลยทั้งสองเช่นนี้ ย่อมเห็นได้ชัดเจนว่าเจตนาในการ ทำสัญญาของโจทก์ว่าโจทก์ประสงค์จะให้จำเลยที่หนึ่งเนี่ยผู้เป็นผู้ถือบัตรเครดิตบัตรหลักเป็นผู้รับผิดชอบต่อหนี้สินทั้งหมดของจำเลยที่หนึ่งเองนะครับและก็ของจำเลยที่สองซึ่งเป็นผู้ถือบัตร เสริมเท่านั้นนะ มิใช่ต้องการให้จำเลยที่สองเนี่ยนะผู้ถือบัตรเสริมเนี่ย ต้องมารับผิดชอบร่วมกับจำเลยที่หนึ่ง แม้ในเอกสารของโจทก์ ให้จำเลยที่สองเนี่ยลงลายมือชื่อไว้ในใบสมัครบัตรเสริมจะมีข้อความที่กำหนดให้จำเลยที่สองต้องร่วมรับผิดกับจำเลยที่หนึ่ง อย่างลูกหนี้ร่วมก็ตามนะ แต่ข้อกำหนด ในเอกสาร คำขอเปิดบัตรเครดิตเสริมนั้น ไม่ถือว่าผูกพันจำเลยที่สอง นะครับ นอกจากนี้เนี่ยข้อสัญญาดังกล่าวก็ถือว่าเป็นข้อสัญญาที่ไม่เป็นธรรมกับจำเลยที่สอง นะซึ่งเป็นผู้บริโภค ด้วยประกอบกับจำเลยที่หนึ่ง เพียงผู้เดียวเป็นผู้ใช้บัตรเครดิตหลัก ในการก่อหนี้โดยตรงต่อโจทก์นะครับจำเลยที่หนึ่งจึงเป็นลูกหนี้ โดยตรงเพียงคนเดียวที่มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบแก่โจทก์นะ เช่นนี้นะครับจำเลยที่สองจึงไม่ต้องผูกพันร่วมรับผิด กับหนี้ของจำเลยที่หนึ่งที่ค้างชำระต่อโจทก์เอาสรุปง่ายๆก็คือว่าการที่ธนาคารออกบัตรเครดิตบัตรหลักให้แก่จำเลยที่หนึ่งนะ และก็ต่อมาเนี่ยไปออกบัตรเสริมให้แก่จำเลยที่สองนะครับ ตามเจตนารมณ์ของกฎหมายเนี่ยเขาระบุว่าการที่ธนาคารเนี่ยนะจะออกบัตรเสริมได้เนี่ยต้องมองถึงบัตรหลักเป็นหลักดูความน่าเชื่อถือของบัตรหลักก็คือจำเลยที่หนึ่งเป็นหลักนะถึงเขาจะออกบัตรเสริมให้แก่จำเลยที่สอง และไม่ถือว่าการที่ออกบัตรเสริมให้แก่จำเลยที่สองเนี่ยจะเอาตัวจำเลยที่สองมาเป็นลูกหนี้ร่วมผูกพันการชำระหนี้ร่วมกับจำเลยที่หนึ่งไม่นะพูดง่ายๆคือ บัตรเสริมไม่ต้องรับผิดชอบแทนบัตรหลักนะครับนะหรือว่าเมื่อมีการใช้จ่ายไปแล้วเนี่ยนะเขาก็ต้องไปเรียกเก็บจากบัตรหลักนะจะมาเอาบัตรเสริมมาเป็นลูกหนี้ร่วมไม่ได้นะตามกฎหมายก็ระบุไว้นะครับนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ไปนะครับนะถ้าใครสนใจจะสมัครสมาชิกในการแก้ปัญหาเรื่องหนี้นะครับต่างๆมากมายนะครับก็ทักเข้ามานะครับนะแต่ก็มีค่าสมัครนะครับผมนะ ก็ถ้ามีอะไรดีๆผมก็จะมาไลฟ์ให้ฟังต่อนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ